ศูนย์ศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ครับ บาท สองศูนย์ครับ <laughs> สองศูนย์ครับ ไม้กระดานนรกครับ
เอาออกนอกเส้นด้วยนะครับมันมองไม่เห็น โอเค ศูนย์สอง ดีเปลี่ยนทรง สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ
เปลี่ยนทรง ศูนย์สอง พร้อม สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ โอ้ยโหดเกิน
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ
ศูนย์ สาม
ศูนย์ต่อสองครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ
ได้แต้ม
สี่ต่อศูนย์ครับ ไม้กระดานสัตว์
เปลี่ยนทรง พร้อม ศูนย์สี่
ศูนย์ต่อสี่ครับ
ออก สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ
ศูนย์สี่ สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์ต่อสี่ครับ
ได้แต้ม
ต้องพลิกเน็ตครับถึงจะได้แต้ม
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับ
ออก
ลูกออกครับผม
หก หนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ
ได้แต้ม เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งครับ
ได้แต้ม
โอ้โห แปดต่อหนึ่งครับ
ได้แต้ม เก้าหนึ่ง
เก้าต่อหนึ่งครับ โอ้โห
เก้า
หนึ่งต่อเก้าครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าต่อหนึ่งครับ
ได้แต้ม้
โอ ยหยอดไหม
สิบหนึ่ง
สิบต่อหนึ่งครับ
หนึ่งสิบ
หนึ่งต่อสิบ
สิบหนึ่ง
สิบต่อหนึ่ง
ได้แต้ม สิบเอ็ดหนึ่ง
สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ
ออก
ออกครับลูกนี้ หนึ่งต่อสิบเอ็ดครับ
ออก ได้แต้มสิบเอ็ด
สองต่อสิบเอ็ดครับ
ออก
สิบเอ็ดต่อสอง สองต่อสิบเอ็ดครับ
ได้แต้ม สามสิบเอ็ด
สามต่อสิบเอ็ด
ได้แต้ม
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่
ได้แต้ม สิบสองสี่ สิบสามสี่เกม
เกมครับสิบสามต่อสี่